ลูกเอ๊ย ถ้าหนูได้เป็นหมอ พ่อจะดีใจที่สุดในชีวิตเลย เสียงพร่าของชายวัยกลางคนผู้เปื้อนโคลนปะปนด้วยหยาดเหงื่อในไร่นา ยังก้องอยู่ในใจของพลอยใส ทุกครั้งที่เธอเหนื่อยล้า พลอยใสเป็นลูกสาวของลุงชุ่ม ชาวนาในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี ตั้งแต่เล็กเธอเห็นพ่อแม่ลำบาก ทำไร่ทำนาด้วยมือเปล่า ไม่มีรถไถ ไม่มีเครื่องสูบน้ำสมัยใหม่ มีแต่ควายแก่ๆตัวหนึ่งกับใจที่ไม่ยอมแพ้ เรียนให้สูงนะลูก จะได้ไม่ต้องเหนื่อยเหมือนพ่อแม่ นั่นคือประโยคที่แม่ของเธอพาไปพูดให้ฟังทุกเย็น ขณะกินข้าวจี่กับน้ำพริกปลาร้าใต้เถียงนา แม้จะยากจนแต่ลุงชุ่มกับป้าสายใจไม่เคยให้ลูกขาดการศึกษา พลอยใสสอบได้โรงเรียนประจำอำเภอและมุ่งมั่นเรียนอย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย ทุกเทอมเธอจะได้ทุนเพราะความขยันและผลการเรียนระดับหัวกะทิ ตอนสอบเข้าแพทย์ปีนั้น พ่อขายควายตัวสุดท้าย ขายข้าวที่เก็บไว้กินยามหน้าแล้ง รวมถึงแหวนทองวงเดียวของแม่ เพื่อเป็นค่าเดินทางไปสอบ ถึงพ่อแม่จะไม่มีเงินมาก แต่ลูกเรามีสมอง ขอแค่ให้หนูมีโอกาสได้ลอง ลุงชุ่มบอกคนทั้งหมู่บ้านที่ต่างส่ายหน้า ว่าเด็กนาจนๆจะไปสอบติดแพทย์ได้ยังไง แต่มันก็เกิดขึ้นจริง พลอยใสสอบติดคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนั้นลุงชุ่มยกมือไหว้ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัด ร้องไห้อยู่ใต้ต้นมะขามใหญ่หน้าบ้านจนคนในหมู่บ้านต้องมาปลอบ ชีวิตของพลอยใสในรั้วมหาลัยไม่ได้ง่าย เธอต้องตื่นตั้งแต่ตีห้า ทำงานพาร์ทไทม์ ส่งเอกสาร ล้างแก้วในร้านกาแฟ ตอนกลางคืนอ่านหนังสือถึงตีสอง บางวันก็ต้องไปเป็นอาสาพยาบาลในพื้นที่ห่างไกล เธอคิดถึงข้าวเหนียวหมูย่างของแม่ คิดถึงมือหยาบๆของพ่อที่ลูบหัวเธอเบาๆ มีหลายครั้งที่เธอร้องไห้คนเดียวในห้องพัก เพราะเหนื่อยเกินจะทน แต่ทุกครั้งที่หยิบรูปพ่อกับแม่ขึ้นมาดู เธอก็ฮึดขึ้นมาใหม่ พ่อแบกกระสอบข้าววันละสิบกระสอบ ฉันแค่แบกหนังสือ ทำไมจะทำไม่ได้ ปีหก พลอยใสได้ฝึกงานที่โรงพยาบาลชุมชนเล็กๆแห่งหนึ่ง เธอเลือกขอฝึกงานใกล้บ้าน แม้มันไม่ใช่โรงพยาบาลใหญ่ แต่เธออยากได้ยินเสียงชาวบ้านเรียกว่า หมอพลอย ให้พ่อแม่ได้ยินกับหูตัวเอง วันรับปริญญา ลุงชุ่มใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวตัวเก่าที่เคยเก็บไว้ในตู้มานานสิบปี แม่ก็ยืมผ้าซิ่นของเพื่อนบ้านมาใส่ เพราะอยากให้ลูกภูมิใจ พวกเขานั่งรถอีแต๋นจากบ้านไกลนับร้อยกิโล เพื่อมานั่งบนอัฒจันทร์ร้อนๆ หน้าคณะ เมื่อเสียงประกาศชื่อ แพทย์หญิงพลอยใส แก้วคำนวณ ดังขึ้น พ่อแม่ก็ยิ้มทั้งน้ำตา พ่อ แม่ หนูทำได้แล้ว พลอยใสเดินลงมาพร้อมดอกไม้ในมือ เธอก้มกราบเท้าทั้งสองคนทันที พ่อไม่ได้พูดอะไร มีแค่น้ำตาที่ไหลริน พร้อมคำในใจว่า ลูกพ่อคือรวงข้าวทองคำที่พ่อเฝ้าดูแลมาทั้งชีวิต หลังจากนั้นพลอยใสเลือกกลับมาทำงานที่โรงพยาบาลอำเภอบ้านเกิด แม้รายได้น้อยกว่าที่อื่น แต่เธอบอกว่า ที่นี่คือที่ที่พ่อกับแม่เคยใช้เหงื่อหล่อเลี้ยงชีวิตหนู หนูจะตอบแทนด้วยหัวใจของหมอคนหนึ่ง และทุกเช้า ลุงชุ่มยังคงนั่งที่แคร่หน้าบ้าน มองถนนดินเล็กๆ ที่มีเสียงรถจักรยานยนต์ของลูกสาววิ่งผ่าน เสียงเบรกจอดหน้าบ้าน และเสียงหวานๆ ที่ทักว่า พ่อ แม่ หมอกลับมาแล้วเด้อ